อันนี้ไลฟ์สดแล้วนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนนะจ๊ะ อุ้ยไอเต่าอ้วน สอนเต่าอ้วนสวัสดี <coughs> ทุกท่านนะคะ เบอร์ สวัสดีทุกท่านนะคะ
แต่ของพี่เกมอะ สวยอยู่
บอถือมาแล้วแต่มันเฮ็ดบ่ทันได้ นึกสิบ่เฮ็ดให้มื้อนี้ล่ะมื้อนี้เราต้องได้เฮ็ดโทรศัพท์อีหลี
พี่อยาก
สวัสดีจ้าทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ป้ายนั่นลูกแกเข้าโรงพยาบาลเพิ่นสิเล่นก่อนวันที่สามให้แล้วก่อนภายภายในวันวันเสาร์มื้อยังมื้อแลงแล้วว่า เรา แม่นมื้อนี้ยี่สิบหกแล้วจ้ะเพิ่นเพิ่นสิเร่งให้ลูกเราเข้าโรงพยาบาลแล้วว่า แต่ว่าเอาเอาเอาป้ายป้ายวันที่สามก่อนเอาวันที่สามก่อน ที่บ้านเราอ่ะวันที่สามเสร็จก่อนก็จะไปติดเลย เบอร์ สิบานเถอะเนาะ สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีสามร้อยกว่าท่านนะคะ นี่
สัญญาสัญญาวันต่อวัน
บอสได้สถานที่หมดหมดทุกที่หรือยังหรือว่าจังไหน โอเค อ่าขออนุญาตประกาศเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ ตัดเข้ากลุ่มปิดกี่โมงคะเดี๋ยวสักครู่ก็จะตัดเข้ากลุ่มปิดแล้วค่ะเพราะว่าเราจะทำกิจกรรมอ่า อันละลายพฤติกรรมนะคะพี่น้องแบบกระชับมิตรทีมในทีมงานเท่านี้ละ
เรามาเราเข้ามาไหลค่ะไม่ได้เพราะว่า เขาเขาเซ็นสัญญากันกับ อยากแค่ขับขาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไหลไปหมด
สวัสดีห้าร้อยกว่าท่านนะคะ พี่บอยต้องเซ็นสัญญาห้าสิบปีคนนะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะบัตรหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ฝากขอบคุณพี่น้องเพราะว่ามีกิจกรรมมากมายหลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเกมกีฬาทุกอย่างนะคะนี่หันเลยกิจกรรมเท่านะคะ
เลย
โอ้ยบอลคือสวยแต่ว่ามัน เลิศสิบสิบสิบ
และต่อไปเราจะมีกิจกรรมตลาดพฤติกรรมนะคะแต่จะมีเรื่องมวลเรื่องห้าตลกพบกันไปพี่น้อง
อ่า แล้วก็ตอน
เพราะว่าเป็นการต้อนรับทุกคนของบ้านพักทุกๆปีเขาใช้ทุกปี คือกิจกรรมที่เราจะทำเนาะหลายปีแล้วเราถึงไม่เห็นมาเนาะ
มีทุกปีค่ะบอส
ตั้งแต่ประเทศยังอยู่ก็ยังแบบเออเราก็ยังคงกิจกรรม
มี เมนค่ะครอบครูเสร็จแล้วก็ต้องมีกิจกรรมนะคะประถมนิทงนิเทศนำ
ใหญ่ๆเหมือนเดิม แต่ครอบครัวปีนี้เราทำแบบครบสูตรเลย
ใหญ่
ใช่ ครบสูตรเลยนะคะ ปีนี้นะคะวันที่สองเปิดวงที่ สกลวันที่สามอยู่บ้าน ขึ้นฉาก
ขึ้นชาติบ้านวินเนอร์นะคะพี่น้อง
ใช่
ถือว่าเปิดว่องบ้านเจ้าของอยู่เรื่องน้องท่านะคะพี่น้อง
เมียน แล้วก็วันที่สี่บ้านน้องอั๋นศิรดา
ที่ประทายนะคะ แม่คอยตกเส้นน้ำแนวสันสัญญา
วันที่เจ็ดอยู่ไหนนะ
วันที่เจ็ดอ่าอยู่ที่เชียงขวัญหน้าที่ว่าการอำเภอเชียงขวัญ
เลิศ
ที่ร้อยเอ็ดนะคะ อ่าคำถามมีเยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวให้บอสค่อยไปอาคลิปชี้แจงอีกก็ได้น้องเจเล่
นุซี่อัน นุซี่โพสเลยเด้อ
ไปทำน้องเจเล่
อันป้ายที่ว่านุเฮ็ดแล้วนะมันโพสเลยโพสหน้าเพจเลยว่า คิวงานล่าสุดทีนี้สองเปิดวง สามสี่แล้วก็เจ็ด อืม
โอเคค่ะมีสามงานไปแล้วก่อนหน้านี้หลังจากเปิดดวงวันที่สองนะคะ เดี๋ยวบอยเพิ่งสิย่างไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิปิดแอร์ปิดหยังก็เด้อ สวัสดีเก้าร้อยกว่าท่านนะคะพี่แหม่มมาอยู่นะคะพี่แหม่มมาอยู่นะ
เจเล่
เดี๋ยวบอยบอยจังสิบอกเลยบอก
อ๋อ
หรือว่าจะไปพูดในกลุ่มไหม
เจเล่ก็ เอ่อน้อง ยังมีปัญหาในเรื่องของการเรียนต้องไป เคลียร์ปัญหาเรื่องเรียนของน้องอยู่พี่น้องบัดทีมากกับกับสิพ่อกระเทือนในสินะค่ะเพราะฉะนั้นปีนี้น้องก็น่าจะไม่ได้มาเดินสายนะคะในเรื่องของรายละเอียดสัญญาเนี่ยเราค่อยคุยค่อยคุยกับแม่ของพ่อกับพ่อน้องในเรื่องของรายละเอียดสัญญานะคะเพราะฉะนั้นปีนี้นะคะน้องเจเล่ไม่ไม่ไม่สะดวกเดินสายเพราะน้องยังมีปัญหาในเรื่องของการเคลียร์เรื่องเรียนหนังสืออ่ายังเคลียร์บ่แล้วเพราะฉะนั้นแต่สิไปไปมากๆก็สิมันมันก็สิเพิ่นก็ยานมีปัญหาทางการแสดงของวงสินะคะตามนั้นพี่น้อง
ก็โอเคนะ <laughs> ได้คำตอบแล้ว เดี๋ยวหนูสิปิดแอร์ก่อนพี่น้อง สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กิจกรรมแล้วก็เดี๋ยวก็จะเริ่มแล้วนะคะ ย่างบูน้ำไปก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำของแท้ อึ๊บอึ๊บ
สวัสดีทางบ้านด้วยนะคะ
มีปลาพร้อมมันล่าสุด
เอาออกไปใส่ได้
บอสชี้แจงไปแล้วนะคะ เพราะว่าเลยนะคะ
ลดเสียงมาเด้อมันจะเปิดดังๆเลย
และตอนเย็นก็มีอ่า มีคอนเสิร์ตเล็กๆนะคะ
เอาโอเคยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะมาครบเนาะเด้ๆที่ไหนเอ่ย
บัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะรีบเข้ากลุ่มนะคะ ไอ้ตองไล่เหรอปะนี่ไอ้
เอาคนไม่ไหน
ฮัลโหล
เอานั่งข้างบนโอเค
ไอ้ตอง
ข้างบนข้างบน
ไล่เหรอบอก ที่ไหนตอนไหน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นข้างบนเลย
แล้วก็จานเอิร์ธนะคะจานเอิร์ธตากล้องนะคะ ทีมงานนะป้าทีมงานอาจารย์นักดนตรีเฮาสวัสดีนะคะเด้ออีกกี่มันก็มานั่งไก่ทางนี้แท้ อ๋อนางไก่พี่บอยโอเค เดี๋ยวเราจะละลายพฤติกรรมนะคะแบบกระชับมิตรกิจกรรมนะคะ ที่อย่างวรัญญายิ้มแบบมิเลสไน สวัสดีหนึ่งพันสามร้อยท่านนะคะ
ถ้าพอคุณซันเชิญข้างบนเลยนะคะมานั่งข้างบนเลยนะครับ
สามแถวนะคะ หลายแถวแถวมือนี่เฮาอหย่างอ่ะ
วัดวัดเชิญข้างบนนะครับ
มี มีเวทีพร้อมนะจ้าวันนี้แม่ยุ้ยฮอตซี่แม่เด้นะคะแล้วก็บอสนะคะดำเนินรายการนะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วให้พี่น้องเจ้าไว้กระตาเขากุ้มปีละเด้นี่
โอเคครบแล้วนะคะ เอเบอร์สามคือแปดตามัน
อ๋อเราเราจะไลฟ์ข้างนอกนิดนึงนะคะเพราะในกลุ่มไลฟ์แล้ว
แสดงว่าเขา ประธานมา
บอสขออะไรนะ
ไอ้โอ๊ตขอเก้าอี้ตัวนึงนะ
ช่วงบ่ายเราก็จะเป็นกิจกรรมแล้วนะคะ ส่ง ไปไหมโอ๊ตเออเออ
เป็นส่งผ่านอยู่กับอีหัวไอ้ถากมัน มีการ
รีบเข้ากลุ่มนะคะ
มีเกมใส่กางเกงด้วยเหรอ
นูซี่เพราะว่านูซี่ค่าตัดโปสเตอร์พี่น้องมันเศร้าส่งล้านไปมันก็เลยบ่ได้มาแบ่งน้ำเขา
ใส่กางเกงแบบไหนแบบว่าต้องใส่มือมัน บ่ให้เอามือดึง
คอยนั่น
อ๋อ ผู้ใดสายยุ่มพอดีไปของน้ำก่อนเด้อ
<laughs>
ว่ามีสายยุ่ม
อันนี้สามกลุ่ม เสียงกับซ้ำสามสีเนาะ ไม่แนกแล้วอยู่หรอกเนาะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยแล้ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรางดไออันนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ลุยเกมแรกชื่อว่าอะไรนะ
ถ้าบอกเรื่องกิจกรรมเรื่องนี้จะดีกว่านะคะพี่น้อง
เกมแรกชื่อว่าอะไร อ๋อ
เกมแรกนะคะเราจะ อ่า แข่งกันด้วยการใส่กางเกงแต่ว่าเราจะมีลูกโป่งหนึ่งลูก ตีไว้ห้ามให้ลูกโป่งตกพื้นนะคะ อ่าดอไว้ดอไว้ห้ามให้ลูกโป่งตกพื้นใส่ขึ้นไปแล้วปุ๊บ คนคนที่จะเล่นต่อไป ให้มาถอดเอากางเกงจากมู ให้มูดอลูกโป่งรอบพ่อดอพ่อถอดกางเกงได้ปุ๊บคนที่จะใส่คนต่อไปก็มาถอดลูกโป่งจากมูแล้วกันใส่กางเกงจากของนะคะ อะไรนะ
สาธิตพี่โอ๊ต
สาธิตสาธิตกันเร็ว
อ่ะพี่โอ๊ตสาธิตให้ดู
โอ๊ตกับพงมาสาธิตมา
<laughs> หัวกัน
แล้วก็ส่งตัวแทนทีมละ
อันนี้จะไล่ให้ดูก่อนแบบเบาๆนะคะเดี๋ยวทุกคนไปรอดูในกลุ่มนะ
เอาแปะไปแล้วอย่างเรานักร้องสองแผ่น ป้ายจอสอง
พัดลมเฮาบ่ โอ้เป็นตายากเถอะเนาะบัดเนาะ
มันยากอยู่ได้สูแต่ใส่ส่งกันยากก็แห้งล่ะ
เออ
อ๋อ นั่นสิบอก อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออกดเสียวลูกโป่ง ตายเฮ้ยข่าวใส่ยังเถอะ อ่ะ
เออเออเออ
อันนี้เกมแรกเกมแรกเออตายไอ้พ้องไอ้พ้องนะไอ้พ้องไอ้พ้อง เออ เออ
อยากเห็นมุมมิ่งเล่นเด้ ว่ามันเมื่อยกูเตะบอลกูบ่สู้
เออ
ซุ่มถอดส่งให้ยายแก่โมได้สูถอดให้มันดีๆเด้อ
อ่าใส่เองถอดเองแล้วก็
อ๋อ
ใบนี้นะคะเราจะใส่เองถอดเองพอถอดเสร็จปุ๊บแล้วก็ตั้งลูกโป่งของตัวเองให้มันแตก
สวัสดีหนึ่งพันสามร้อยท่านนะคะ
แล้วเพื่อนคนต่อไปถึงจะได้เล่นต่อ
เดี๋ยวเรื่องอื่นเอาไว้ก่อนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาทำกิจกรรมกันดีกว่านะคะ
นั่งลูกโป่งมันแตก
แม่
เหมือนพี่คนบอกว่าเพิ่งลองเรียนกิจกรรมก่อนนะคะพี่น้องแมน
อ๋อ
อ่า แต่ละสองสองสามทีมนะคะส่งตัวแทนเลยทีมละแปดคนนะคะเอานักร้องสองแดนสอ้ง
โอ ยบอก
บอกตา
นักร้องสองแดนสองทีมจอสองนักดนตรีสองนะคะส่ง
อ่าต้องได้ร่วมทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าให้ให้แต่เพื่อนเล่นนะเกมนี้ไม่เล่นเกมหน้าทีก็ต้องเล่นสลับกันไป
ค่ะ แม่
ใครไม่ให้ความร่วมมือเดี๋ยวมาแจ้งกรรมการเราได้ อ่า
ทีมที่ชนะมีเงินรางวัลให้หนึ่งพันบาทจากบอสแพรว
เรื่องถอดส่ง มันได้จบก่อนครับ
อ่
นะคะ
เย้มีรางวัลด้วยนะคะทีมไหนชนะ
า ขอเสียงหมายเลขหนึ่งหน่อยค่ะ
โอ้ยอุตส่าห์ว่าสิให้สองพันคุณ
เหลือหลายเกมอยู่มีหาเกมพูด
<laughs> หลายเกมอยู่ อีหัวโอก
ปิดพัดลมก่อนไหม
เป้ายุค่า
เอาเบอร์หนึ่งมีใครบ้างเดี๋ยวได้ลงไปเป็นแพทย์สนามหน่อย
ค่ะค่ะ
โอภาคสนามหน่อย
เบอร์หนึ่งนี่น้ำทีมโดยเอื้อใหญ่เฮ้า
เจ๊ เออ
พี่หมีนันทิดา
เอาแปดคนเดเดนับมา
แปดคนไม่ผู้ใดได้ค่ะ อ่า ทีมเบอร์หนึ่งนำทีมโดยพี่หมีนันทิดาคุณต้าสาธุน้องบอสซ้ำน้องตัวเล็กอียังนี่ อาจารย์ดิว อาจารย์เบิร์ด
อาเดเด
ค่ะ
หมายเลขสองมีน้องเฟอร์บี้
ค่ะ
คุณพี่เบียร์ อา อาจารย์อาชี น้องไม้
เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันก่อนนะคะมาเล่นกิจกรรมด้วยกันนะคะพี่น้องมาเบิ่งน้องเล่นนะคะ
ต่อไป น้องมา ครบยังอีกลูก
อีกสองคนสองคน
เอาสู่เขาบอซ้ำบอซ้ำ
แปด
น้องพี่
เออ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 ตีสูงสูงหน่อยอยู่เนาะ
น้องพี่
แฟงแฟงแฟง
ต้องตีสูง
อันนี้ทีมจอเหรอ เจโบ ทีมจอไงบออ่าทีมจอน้องแฟง
กำลังจัดสรรอ่านักกีฬานะคะอาจารย์นักดนตรีนะคะ
สองสี่หก
เบย
แปดมา อีกสองท่าน วางลูกโป่งกับลูกมา
แต่ละทีมแต่ละหมายเลขนะหนึ่งสองสามนะคะ
อีกรูปหนึ่ง
ลูก ไม่ใช่บัวมา
น้องจี๊บน้องจี๊บเล่นบอ
เอ้า เบอร์สองครบแล้ว ส่งตัวแทนนำทีมโดยเจโบ
เออทีบจอ
เอาครบไหมนับนะมา
นะเรื่องวันนี้เขาจะอธิบายกติกาโดยตุงหนิงให้ฟัง
อย่าพึ่งนะ เอาครบแล้วจุ่มกันจุ่มเข้าไป
ไอ้บอยไอ้บอย
เบอร์สามมีใครบ้างน้องบูมพี่ทีม
ค่ะ
บอล คุณก้าคุณโยคุณเปรม คุณยู
นี่มาก
คุณอั๋น
เอาสูงๆเด้อไม่สิเปลี่ยนได้อะไรวรัญญา
ครบยังสองสี่ หก
วันนี้วรัญญามีอะไรกับนุชซี่นะ
แปดจุ่มกันเขามาให้เบิ้งเลยว่าเห็นสายตาบ่
ครบ ครบปอ
อ่าเบอร์หนึ่งลูกโป่งสีขาวเบอร์สองลูกโป่งสีเหลืองเบอร์สามลูกโป่งสีฟ้า
ค่ะ
จะได้จัดแถวใช่ไหม
แมนแมน
อ่าจัดแถวก่อนนะสีนอกนั้นขยับออกไปก่อนค่ะขยับไปเชียร์ทีมตัวเองนะคะ เออ กรุณารัศมีของตัวเองนี่กำกับให้ได้ ถ้าคิดว่าไม่ยุติธรรมก็ปิดพัดลม
เอออันนี้คือการละลาย
เออ
ไม่เอาอย่างนี้เราไปจัดแถวฝั่งเดียว
พฤติกรรม
เข้าไปจัดแถวอยู่ฝั่งโน้นใครที่ใส่แล้วใส่เสร็จถอดเสร็จแล้วก็มานั่งลูกโป่งแตกตรง
เออ
เท่าไหร่เลยบ่นี่ได้ได้กลุ่มมันบ่
นี้เพื่อนอีกคนก็ที่วางกางเกง
เออไปทำตรงนู้นแล้วก็มานั่งตรงนี้
ใช่มันจะได้ไม่บังมุมกล้อง
ก็ได้นะตรงนี้
มันจะได้อยู่ฝั่งเดียวหมด
ไปฟังเออ เอาแต่อาบอาบ
บอกบอกภาษาคนบ่เข้าใจเห็นบ่
โอเคนะคะขอเสียงขอ ขอเสียงเบอร์หนึ่งหน่อยค่ะ โอ้ยมัน
ฮอซี่ฮอซี่
เดี๋ยว
ยัดถอดส่งเจ้าของออกมาทำเด้อบอกมัน
พัชชี พัชชีเจโบแล้วยวนทีมไหน
เบอร์สอง
เบอร์สองนี้ หากางเกงมาให้เราใส่ไหมเนี่ยเด้ออย่าเราใส่น้ำมูบ่ได้
เออเอาสตาฟดูด้วยนะคะสตาฟดูด้วยว่าห้ามเกินเส้นตรงไหน
นักดนตรีเหรอ
ค่ะ
มายืนดักไว้พร้อมเพราะมันแล่นอ้อมโกดังอยู่เด้อ เอาเบอร์หนึ่งท่านแรกส่งพี่หมี
อีกิบ น้อง
สู้ไหมคะ
นี่
เบอร์สองส้มบักเวอร์ สู้วะลูก
สู้ค่ะแม่
อันนี้เกมละลายพฤติกรรมนะสู้เขาใช่ไหม
สู้ค่ะ
อ่าอีนี้ต้องละลายห้าเกมเลยนะ
สงสารนักดนตรีสัตว์
เบอร์สามส่งผู้ใดก่อน
คนบอกว่า เนื้อตีเสื้อขาวหล่อมากคนว่า
ส่งพี่ทีมนะคะส่งพี่ทีมผู้แรก
เนื้อตีหรือว่าอันอันอันทีมจอทีมอย่างเขา
ถ้าลูกโป่งตกพื้นก็คือ
อาจารย์ดนตรีบอกพี่น้อง น้องจิ๊บไม่หันหนีห่างเลยนะน้องจิ๊บอ่ะ
คนถัดไปเลยใช่ไหมคะ
ค่ะลูกโป่งตกก็ต้องก้มมองมาใหม่
อ่
สดสด
แล้ว
า
ว้า
ก็
ก้มมาดอกไป โอเคเข้าใจเนาะ
คนทีมจอได้พี่น้องเด้อ
ถ้าลูกโป่งตก
ถ้าลูกโป่งตกกางเกงที่ใส่ขึ้นใกล้จะเสร็จแล้วต้องถอดออกแล้วก็เริ่มใส่ใหม่นะ
โอ้
ห้ามโกงนะคะใครช่วยเพื่อนในการโกงปรับฟาวแพ้เลยนะคะ โอเคไหมคะ
วันนี้นะคะใส่กางเกงเสร็จแล้วแล้วก็ถอดกางเกงเสร็จแล้ววิ่งเอาลูกโป่งมานั่งเก้าอี้ให้มันแตกแล้ววิ่งเอากางเกงกลับไปส่งเพื่อนคนที่สอง
เออ
ปึ๊บปึ๊บโอเค
โอเค
อันนี้เล่นไปเอาก้อนมาดิ
ใช่วิ่งมาเอากางเกงก่อน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อคอยเป็นห่วงเบอร์สองตรงนี้มันนี่
อ่าในกลุ่มปิดตอนนี้ไลฟ์แล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นไลฟ์ข้างนอกให้ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยจะลงไลฟ์นะคะ
เป็นห่วงเบอร์สอง มันอยากยืดดึงไฟกันเจ๊โบแล้วอยู่ใส่ไม่ได้ เอาพร้อมนะคะ
ให้เบิ้งเกมได้เดี๋ยวนุ่นสิเดี๋ยวจะสิลงไลฟ์เด้อ
อ่า พร้อมไหมคะ
ขอเสียงกองเชียร์เบอร์หนึ่งหน่อยค่ะ
เอ๊
กองเชียร์เบอร์สองค่ะ กองเชียร์เบอร์สามค่ะ
ให้สัญญาณ ห้า สี่สามสองหนึ่งไป
เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เอาพี่หมี
เอ๊ะปากกันนะ
<laughs>
เกมเกมเกมไปเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามแตกหนึ่งลูกเบอร์สามแตกหนึ่งลูกเบอร์สามแตกหนึ่งลูกตามมาด้วยเบอร์สองหรือเปล่าเบอร์สองหรือเปล่าเบอร์นี้นะเบอร์นี้
เออพี่หมี
เบอร์หนึ่งแตกแล้วเบอร์สองแตกแล้วมาเร็วเร็ว
เอาเอาเอา
เร็วเร็วเร็ว
เออ เออเออเออ
มาสู้มาสู้มา
เบอร์เบอร์สามเบอร์สามเบอร์ที่สองแล้ว ที่สาม
นั่งนั่งนั่ง
อ้า
อีเด็ก
ไปไป สู้กัน โอ้ยเสียหัวอีกแล้ว
เออ
ไปสู้ต่อสู้ต่อ
อ้าว
วันนี้วันนี้วันนี้สี่แล้วอ่ะสี่แล้วนะสี่แล้วนะแค่ไหนอ่ะ
เอาเอา
อีเปิ้ล
เอ้ยอ่ะ
ถอยเกงออกถอยเกงออกเบอร์สองเบอร์สองถอยเกง
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
จับมานั่ง
เออเออ
นั่ง
เออ พี่บากพี่บาก
ไปไปเถอะมามาเอาแถวสามให้ลูกมามาเอาแถวสามให้ลูกตัวเล็กมามาเอาแถวสามลูกเอาแถวแถวสามให้ลูก
อาจารย์เรื่องจริง อาจารย์เรื่องจริง อาจารย์เรื่องจริง
อ่ะสู้ต่อสู้ต่อเก่งเก่งเร็วเร็วเร็ว
เอาผู้ชายผู้ชาย เออ
ปลาปลาเยี่ยถอดไหมาเยี่ยถอดไหมา เยี่ยถอดไหมาเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไอ้ทำที่ไหนเนี่ย
เอาเอาเอา เอ๊ะ อย่าลงไลน์นะคะทุกคนค่ะเจอกันในกลุ่ม